พ่อไก่แม่ไก่งวงครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มีอยู่แม่อยู่สามครับ พ่ออยู่หนึ่งครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่งวงครับ ให้ลูกมา ตกสามสิบตัวแล้วครับ ซื้อมาตอนปีใหม่ครับ ตอนนี้ได้ลูกสามสิบกว่าตัวแล้วครับ ตอนนี้กำลังไข่อยู่ครับ เริ่มทับกันแล้วครับ ไข่มาสองสามฟองแล้วครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่งวง นี่ก็ ให้ข้าวครับ ข้าวผสมอาหารนิดหน่อยครับ กินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อาหารลูกไก่ครับ มีเลี้ยงปนกันครับ ไก่งวงกับไก่ชนครับ มีคอกปล่อยเดินเล่นกินหญ้า มีคอกนอนครับ กำลัง กินอาหารกันเลยครับ ให้วิตามินไว้อยู่ครับ ไก่งวงครับ อายุประมาณสองเดือนกว่าๆ กินข้าวเปลือกอยู่ครับ เลี้ยงด้วยข้าวเปลือกครับ ผสมอาหารนิดหน่อย ไก่งวงไก่ชนเลี้ยงปนกันเลยครับ นี่ลูกเหลืองหางขาวครับ ไก่เหลืองหางขาว กับไก่งวง